สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่แปลงแตงโมของพี่ทวินนะครับ ที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีครับ วันนี้เรามีแตงโมตัวใหม่ของทางศรแดงนะครับ คริมสันเรดนะครับเพิ่งออกมาใหม่นะครับ ลักษณะเป็นยังไงบ้าง จากที่เห็นนะครับ ลูกใหญ่นะครับ พื้นใหญ่มากหนึ่งเนาะ สองคือสังเกตไหมครับลายจะชัด เวลาเอาไปวางในแผงเนี่ย จะทำให้สวยนะครับ อ่า อยู่ได้นานเนาะ ลูกใหญ่พื้นใหญ่เนื้อกรอบหวานนะครับ เดี๋ยวเราจะไปผ่าเนื้อชิมกันด้วยนะครับ วันนี้ ก็แปลงนี้น่าจะลงไปทั้งหมด ห้าซองนะครับห้าไร่นะครับ แปลงนี้นะครับ ถ้าอยากให้ได้ลูกใหญ่นะครับ แล้วก็เนื้อดีนะครับ จากข้อแนะนำเนี่ยของทางศรแดงเนี่ยอยากจะให้ไว้ข้อตั้งแต่สิบห้านะครับจนถึงประมาณยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่า ขึ้นไปนะครับ ควรจะเป็น ข้อเท่านี้นะครับ เป็นข้อที่ทางเราแนะนำนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทางนี้ นะครับ ให้ดูผลผลิตรวมนะฮะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนที่ปลูกดีกว่า หรือว่าคนที่มาเก็บแตงนะครับ วันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมโอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ทวินแล้วนะครับ เจ้าของแปลงการไว้ข้อแปลงนี้ไว้ยังไงบ้างครับพี่ทวิน
เด็ดข้อสิบสี่ออก
เด็ดข้อสิบสี่ออกก็คือไว้ตั้งแต่ข้อสิบห้าขึ้นไปอ่ารวมลูกพื้นเป็นยังไงบ้างครับ
ลูกใหญ่ดีพื้นเสมอเนื้อแน่นไส้ไม่แตกความหวานดีครับผม
ทางศรแดงก็ขอฝากเอาไว้นะครับ แตงโมคริมสันเรดนะครับ ตัวใหม่ของทางศรแดงเนาะพี่ทวินมีอะไรจะฝากให้คนที่ยังไม่เคยลองไหมครับ ตัวคริมสันเรด
อยากให้คนที่ชอบปลูกแตงโมครับอยากลองคริมสันเรดดู